ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report นะครับครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับระหว่างวันที่ เอ่อสิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับในสัปดาห์นี้นะครับมีประเด็นที่ ต้องติดตามแล้วก็ดำเนินงานเสร็จสิ้นแล้วทั้งสิ้นสี่ หัวข้อด้วยกันหัวข้อแรกนะครับเป็นการตรวจสอบการจ่าย incentive นะครับก็จะเป็นการจ่าย incentive รอบใหม่นะครับของหน่วยงาน tele ที่ขายมาดามโอลี่นะครับซึ่งมีการจ่าย ทันทีนะครับคือขายในสัปดาห์ที่แล้วก็จะมีการตั้งเบิกในวันช่วงวันจันทร์แล้วก็จะมีการจ่ายเงินสดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินสดหรือเป็นการโอนเข้าบัญชีของพนักงานก็ ดำเนินการโดยทางปุ้ยแล้วก็เตยนะครับ ต่อไปครับเป็นการรายงาน ส่งรายงานเซลล์นะครับสรุปยอดขายตามแต่ละพนักงานนะครับของทีมพี่โอ๊ตนะครับในหน่วยงานมาดามโอลี่นะครับ ตามที่เราได้ประชุมกันนะครับ ส่งไปให้พี่ก๊อฟแล้วนะครับซึ่ง พี่ก๊อฟน่าจะ ได้รับแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมีการโทรปรึกษากันอีกที่หนึ่งนะครับเนื่องจากพี่ก๊อฟอยู่ต่างพื้นที่นะครับต่อไปนะครับก็มีการพิจารณาเก็บของกลับนะครับ สำหรับเซลล์ที่ยอดขายไม่ดีโดยผมได้ไฮไลท์เฉพาะ ในส่วนของตัว สำนักต่างๆที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับไฮไลท์เป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วเขียนว่าขายไม่ได้ตัวนั้นก็ให้พี่ก๊อฟพิจารณาอีกทีหนึ่งซึ่งผมพิจารณาไปแล้วว่าตัวตรงนี้เนี่ย ตัวสินค้านะครับน่าจะมีการพิจารณากลับนะครับ แล้วก็เรามีการสรุปยอดขายมาดามโอลี่นะครับแบบ telesales นะครับซึ่งเป็นการขายในออฟฟิศนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้นะครับในวันที่สิบเก้านะครับ ก็ขายได้ เก้าพัน บาทนะครับก็จะมีตัวลิปบาล์มหกนะครับแล้วก็แป้งสี่นะครับโลชั่นสี่ครับแล้วก็ shower gel สามชิ้นนะครับมีตัวส่งตัว test ไปทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับมีสินค้าออกไปทั้งหมดยี่สิบสี่ชิ้นนะครับก็เป็นเงิน เก้าพัน บาทนะครับสต็อกคงเหลือนะครับของ ตัวลิปบาล์มนะครับเหลือเก้าร้อยสิบเจ็ดนะครับตัวแป้งเหลือเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ ตัวโลชั่นเหลือ หนึ่งพันยี่สิบแปด นะครับตัว shower gel เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม และ ในส่วน tester เหลือ หกพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างนัดกับทางเต้ยนะครับที่จะเข้ามาดูในส่วนของตัวสต็อก ของในออฟฟิศเรานะครับ นี่คือส่วน ในเรื่องที่ยังค้างอยู่นะครับต้องมีการ ดำเนินการใน week หน้านะครับก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบยอดเงินโอนนะครับของทีมมาดามโอลี่ทีมพี่โอ๊ตนะครับยอดเงินโอนค่าสินค้าเข้ามาตรวจสอบ ควบคู่กับหลักฐานการ pay in แล้วก็สต็อกคงเหลือนะครับนี้ก็จะเป็นรอให้ทาง ทีมพี่โอ๊ตเข้ามา ด้วยนะครับจะได้เห็นเอกสารชัดเจนนะครับนี่คือในส่วนของ weekly report หน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับ week ที่ ยี่สิบสี่ นะครับระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ